สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับเนาะวันนี้ก็สิมา อัปเดต นะครับเพลงเลือกเขาสะอายของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับเนาะขณะนี้ก็ผ่านมาแล้ว14ชั่วโมงนะครับเนาะก็ไปเบิ่ง ยอดการดูหรือว่ายอดวิวนะครับ1,700,000วิวนะครับเนาะก็ ล่าสุดแล้ว1,700,000วิวในระยะเวลา14ชั่วโมงนะครับแล้วก็ติดหนึ่ง ในมาแรง YouTube ประเทศไทยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดก็คือยอดวิว ยอด Subscribe หรือว่ายอดผู้ติดตามนะครับเนาะในช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพง จากมื้อวานนี่1,920,000 Subscribe นะครับมื้อนี้1,950,000 Subscribe นะครับเนาะแล้วก็ยอด คอมเมนต์นะครับเนาะ สูงมากนะครับยอดคอมเมนต์อยู่ที่ 29,000 กว่าคอมเมนต์นะครับเนาะ ยอดกดไลค์นะครับ1 ล้านเอ้ย150,000ไลค์นะครับเนาะซึ่งที่เห็นก็คือสิ่งที่เห็นก็คือในเพลงนี้ก็คือว่า เป็นสิ่งที่เกิดขึ้น สถิติมากมายเลยนะครับเนาะไม่ว่าสิเป็นยอดการดูนะครับเนาะ ยอดการดูหรือว่ายอดวิวเนี่ย14ชั่วโมงนะครับผ่านไปแล้ว1,700,000วิวนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้ก็คือว่า มาแรงอีหลีสำหรับเพลงของน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเนาะ เนื้อหาเพลงก็ดีนะครับน้องร้องก็เพราะนะครับเสียงเพราะเสียงเข้ากับMV ก็ตัดต่อได้เข้ากับ คำร้อง แล้วก็ทำนองของเพลงนะครับ แล้วนักแสดงที่แสดงใน MV ก็แสดงได้ดีทุกคนนะครับสามารถเรียกน้ำตาของ FC ได้หลายๆฉากนะครับเนาะ แล้วก็มีฉากซึ้งๆฉากเรียกน้ำตาสามารถที่จะเรียกน้ำตา FC ทุกท่านได้นะครับผมคนหนึ่งก็มีน้ำตากับ MV เพลงนี้นะครับแล้วก็เพลงนี้เป็นเพลงที่มีความหมายดีนะครับเนาะ มาลุ้นกันว่ามื้ออื่นนะครับ เมื่อครบ12ชั่วโมงแล้วนะยอดวิวจะอยู่ ที่2ล้านหรือไม่นะครับเนาะตอนนี้ก็ขาดอยู่แค่3ล้านเอ้ยตอนนี้ก็ขาดอยู่แค่300,000วิวหรือว่า200,000กว่านี่ก็ครบ2ล้านวิวแล้วครับเนาะ คิดว่า ครบ9โมงเช้าวันพรุ่งนี้คือวันที่15มีนาคมนะครับเนาะ จะครบ12ชั่วโมงเอ้ย24ชั่วโมงเต็ม เพลงเลือกเขาสะอาย ยอดสิซ้ำใดนะครับ2ล้านบ่หรือว่าสิ2ล้านกว่านะครับตรงนี้มาลุ้นเชียร์กันแล้วก็สถิติต่างๆจะเกิดขึ้นมากมายนะครับระหว่าง 1ยอดวิวสิไปอยู่ที่เท่าใด ในขณะที่ครบแล้ว24ชั่วโมง 2 ยอด Subscribe สิไปตกที่เท่าใดตอนนี้1,950,000 sub นะครับ แล้วก็ยอด ความคิดเห็นนะครับเนาะคอมเมนต์ความคิดเห็นนี่สิไปอยู่ที่เท่าใดนะครับเนาะตอนนี้ 29,000 คอมเมนต์นะครับเนาะ ก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาให้กำลังใจบ่าวชลในการทำคลิปนี้นะครับนะฝากกดติดตามกดไลค์ให้นะครับเด้อลาไปก่อนครับสวัสดีครับ